สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับหมอเอกอีกคลิปหนึ่งนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ กับช่องนะครับดร.เอกนะครับ คลิปจะพยายามอัปเดตให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ช่วงนี้เนี่ยหมอเอกค่อนข้างยุ่งครับ มีกิจกรรมนะครับ มีสิ่งที่ต้องทำหลากหลายอย่างมาก ๆเลยนะครับ เป็น multitasking นะครับ person มากๆ multitasking person ก็คือเป็นบุคคลที่ทำหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันอะไรเงี้ยครับ multi ก็แปลว่าหลากหลาย task เนี่ยก็แปลว่างานนะครับ หรือสิ่งที่รับการมอบหมายนะครับ multitasking ก็คืองานที่รับการมอบหมายหลากหลายอย่างนะครับ multitasking person ก็คือหมายถึงว่าเป็นคนที่ทำอะไรหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันครับ ครับคลิปวันนี้นะครับที่หมอเอกจะมาพูดเนี่ยคือหมอเอกจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในวิชาชีพสัตวแพทย์ครับ ในวิชาชีพสัตวแพทย์ด้านไหนนะครับ วันนี้จะขอเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเป็นคุณหมอสัตว์เล็กครับ คุณหมอสัตว์เล็กคือหมายถึงอะไร หมายถึงว่าเป็นคุณหมอที่รักษาในส่วนของน้องหมา น้องแมวเป็นหลักนะครับ คุณหมอสัตว์เล็กบางท่านเนี่ยอาจจะมีการรักษาในส่วนของสัตว์เลี้ยงที่เป็น exotic ด้วยนะครับ exotic คืออะไร exotic ก็คือเป็นกลุ่มเช่นภาษาไทยเขาจะใช้คำว่าเป็นสัตว์เลี้ยงพิเศษครับ สัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษนั้นนะครับ อย่างเช่นในส่วนของพวกกระต่ายนะครับ งูนะครับ แมงมุมนะครับ หรือว่าเป็นพวกหนูนะครับ หรือเป็นพวกสัตว์ตัวเล็กๆนะครับ ที่ไม่ใช่สัตว์ป่านะครับ สัตว์พวกนี้เนี่ยคนเขาจะนำมาเลี้ยงเป็นเพื่อนกันครับ ในส่วนของการทำงานสัตว์เล็กนะครับ ต้องพูดระยะเวลาการทำงานก่อน ส่วนใหญ่นะครับ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่โรงพยาบาลหรือคลินิกเนี่ยมักจะเปิดในช่วงประมาณ8โมงเช้านะครับ8โมงนะครับไปจนถึงประมาณ2ทุ่ม หรือบางคลินิกนะครับก็จะเปิด9โมงถึง3ทุ่ม9โมงถึง1ทุ่ม อันนี้ก็จะแล้วแต่คลินิกเลยนะครับ การทำงานของหมอสัตว์เล็กเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่มักจะทำงานวันละ 10ถึง12 ชั่วโมงครับ อันนี้พูดถึงส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็มีโรงพยาบาลครับ บางโรงพยาบาลเนี่ยที่ ทำงานเข้างานเป็นกะเหมือนกันนะครับ บางโรงพยาบาลเนี่ยเปิด 24 ชั่วโมงครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้างานเป็นกะนะครับ ก็จะมีประมาณ 2 กะนะครับ 2 กะกับ 3 กะนะครับ กะแรกเนี่ยก็คือทำงาน 8 โมง เช้านะครับ จนถึง 2 ทุ่มนะครับ แล้วก็จาก 2 ทุ่มไปจนถึง 8 โมงเช้าอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นกะแรกนะครับ กะที่2กะแบบการแบ่งกะแบบที่2นะครับ ก็คือแบ่งออกเป็น 3 กะนะครับ ก็คือทำงาน 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน แล้วก็เที่ยงคืนจนถึง 8 โมงเช้านะครับเนาะ อันนี้ก็จะมีการทำงานการเป็นกะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของคุณหมอสัตว์เล็กเนาะ คุณหมอสัตว์เล็กทำงานเหนื่อยไหม ต้องบอกเลยว่าทำงานค่อนข้างเหนื่อยนะครับโดยเฉพาะโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกบางคลินิกนะครับที่มีเคสเยอะๆนะครับ มีสัตว์ป่วยเข้ามารักษาค่อนข้างเยอะเนี่ย คุณหมอแทบจะไม่ได้กินข้าวเลยครับ ในส่วนของตอนที่หมอ ในส่วนของหมอเอกนะครับหมอเอกส่วนใหญ่เนี่ยจะทำงานสัตว์เล็กเป็นหลักนะครับเนาะทีนี้เนี่ย หมอเอกก็จะเข้าใจเลยว่าการทำงานสัตว์เล็กเนี่ยมันค่อนข้างหนักแล้วก็เหนื่อยจริงๆนะครับการเป็นคุณหมอรักษาสัตว์ที่เป็นสัตว์เล็กหรือว่าน้องหมาน้องแมวเนี่ยนอกจากที่จะต้องใช้แรงในการทำงานแล้วนะครับก็ยังต้องใช้สมองในการทำงานค่อนข้างเยอะด้วยเราจะต้องคิดว่าเราจะรักษานะครับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ยังไงนะครับสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยนอกจากบางทีเราต้องบังคับเขานะครับเพื่อให้การทำงานเนี่ยมันราบรื่นขึ้นนะครับเราก็ต้องใช้สมองคิดอีกว่าเราจะรักษายังไงดีที่ทำให้เขาหายแล้วก็ปลอดภัยจากโรคที่เขาเป็นอยู่นะครับเนาะอันนี้ก็จะมีความหนักอยู่ตรงนี้นะครับ การทำงานนะครับหลักๆทำอะไรบ้างนะครับหลักๆก็คือคุณหมอเนี่ยก็จะเข้าเวรไปนะครับตอนเช้าเนี่ยถ้าบางคลินิกหรือว่าบางโรงพยาบาลส่วนใหญ่มีนะครับก็คือมีวอร์ดก็คือเป็นหออภิบาลสัตว์ป่วยครับถ้าคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลไหนเนี่ยมีหออภิบาลสัตว์ป่วยนะครับอันเนี้ย คุณหมอท่านนั้นก็จะต้องไป round ward ครับ round ward เช้า round ward เช้าคือหมายถึงว่าคุณจะต้องเข้าไปดูว่าสัตว์ป่วยที่ admit หรือว่าที่ รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหรือที่คลินิกเนี่ยเขามีกี่ตัวนะครับเป็นอะไรบ้างต้องฉีดยาต้องทำแผลต้องเจาะเลือดต้องทำหัตถการใดๆหรือเปล่าในช่วงเช้าถ้าคุณมี สัตว์ป่วยที่ admit อยู่เนี่ยคุณหมอนะครับก็จะต้องไปรักษาหรือว่าจะต้องไปทำหัตถการบางอย่างในช่วงวอร์ดเช้านะครับเขาจะเรียกว่าเป็นการ round ward เช้าครับพอคุณ round ward เช้าเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็เข้ามาตรวจเคสครับ มาตรวจเคสที่มารอตรวจนะครับซึ่งเคสที่มารอตรวจเนี่ยเขาจะเรียกว่า OPD ครับ OPD เนี่ยย่อมาจาก Out Patient นะครับ Department Outpatient Department ก็คือเป็นคล้ายๆเหมือนเป็น สัตว์ป่วยนอกอย่างเงี้ยครับเหมือนผู้ป่วยนอกอะไรเงี้ยครับส่วน Admit เนี่ยเขาจะเรียกว่า IPD นะครับเนาะ IPD ก็คือเป็นสัตว์ป่วยในนะครับ Inpatient Department Inpatient Department เนี่ยครับก็จะแบ่งออกเป็นหลักๆ2อันอีกอันหนึงก็จะเป็นส่วนของ Surgery หรือว่าส่วนของผ่าตัดนะครับพอคุณหมอเนี่ยมาทำการรักษาเคสหรือตรวจเคสเสร็จแล้วเนี่ยบางครั้งก็จะต้องเข้าผ่าตัดด้วยนะครับในบางกรณีที่ โรงพยาบาลหรือคลินิกเนี่ยไม่ได้มีการแบ่งคุณหมอว่าเป็นคุณหมอวอร์ดคุณหมอ OPD นะครับหรือว่าเป็นคุณหมอวิสัญญีหรือคุณหมอ ผ่าตัดอย่างชัดเจนนะครับก็จะต้องทำหลายอย่างนะครับในการเข้าเวร1เวรนะครับแต่บางโรงพยาบาลค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับก็จะแบ่งออกไปเลยว่าคุณหมอท่านนี้นะครับตรวจอยู่ที่สัตว์ป่วยนอกนะครับคุณหมอท่านนี้ ดูแลเฉพาะสัตว์ป่วยในคุณหมอท่านนี้นะครับเป็นคุณหมอวางยาหรือว่าวิสัญญีสัตวแพทย์หรือคุณหมอท่านนี้นะครับเป็นคุณหมอผ่าตัดนะครับหรือเป็นศัลยแพทย์อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็แล้วแต่โรงพยาบาลครับการทำงานเนี่ยอย่างที่แจ้งไปเนาะมันค่อนข้างหนักนะครับการหนักเบาเนี่ยขึ้นอยู่กับคลินิกครับ คลินิกโรงพยาบาลนั้นมีเคสเยอะแค่ไหนถ้าเคสเยอะหรือว่าสัตว์ป่วยเยอะแน่นอนว่าหนักแน่นอนนะครับ บางโรงพยาบาลเนี่ยแทบจะไม่ได้กินอาหารกลางวันไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันเลยครับเพราะว่าตรวจเคสยาวๆไปครับผมเพราะว่าถ้าตรวจเคสไม่เสร็จนะครับ KOPD ไม่เสร็จเนี่ยคุณหมอก็จะไม่ได้กลับบ้านนะครับเนาะอันนี้เป็นการทำงานคร่าวๆนะครับว่ามาอธิบายให้ฟังว่าการทำงานสัตว์เล็กเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับถ้าหมอเอกพูดยาวกว่านี้เนี่ยเกรงว่ามันจะยาวเกินไปเกรงว่ามันจะยืดเยื้อเนาะทีนี้ก็เลยเอามา เป็นน้ำจิ้มละกันให้ทุกคน เข้าใจนะครับยังไงเนี่ยถ้าสมมุติว่าถ้าท่านไหนนะครับมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยคอมเมนต์ได้เลยนะครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่หลายๆคนนะครับน้องๆม.ปลายนะครับม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยเขาอยากจะเข้าเรียนกันเยอะขึ้นด้วยอย่างเงี้ยครับเข้าเรียนในสายสัตวแพทย์เนี่ยก็จะพยายามทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะไว้ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย